ตกใจ
วันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน MOD Friday night Funkin' กับ Huggy Wuggy นะฮะ ซึ่งผมไม่สามารถเล่นได้เพราะเหตุใดก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราก็มาเล่นใน Friday Night Funkin' ก็ได้ไปดูกัน ข้างหลัง <laughs> เป็น Huggy Wuggy มุดท่อ Huggy Wuggy Huggy mod Huggy เอา hard ไปเลย
ไม่กี่วินาทีนะครับก็เกิดเหตุการณ์ไฟลุกท่วมตามมา ตาเองกับคู่กรณีเนี่ยและพลเมืองดีเนี่ยพยายามช่วยกันจะนำหลานออกมาจากรถให้ได้นะครับแต่ออกมาไม่ทันการนะครับ
ตัวใหญ่ดีนะ
คนขับรถกระบะก็คือนายชัยรัตน์
อันนี้แบบไม่มีเกรดมานะ
เปิดเผยบอกว่า
ไม่มีเกรดเวลาอะ
ขับรถมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าจะไปเชียงใหม่ครับก็ใช้ความเร็วเนี่ยไม่เกิน
ผมลบเกรดเวลาออกไปว่าเพราะว่าขี้เกียจไง
จู่ๆก็เกิด
ไม่อยากใส่ไว้อะ อยากแบบ ให้เราเองว่ามันจะกี่นาทีไง
ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยโอ้โห
โอเค ผมว่าน่าจะ2 นาที
ไปเลยนะฮะ
เอ้ย3 นาที
ตอนที่
3 นาทีตรง จะจบ
ทีนี้
จะเพิ่งติ้งมาตอนนี้
ครับแล้วก็เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับขออภัยนะฮะสายเทพทองโอสถพาก็ลงพื้นที่ที่วัดบางแก้วฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งเป็นสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพนายวสินหงส์ผู้ตายนะฮะก็ตั้งใจว่าจะมาช่วยเหลือด้วยเพราะว่าครอบครัวของคุณตาคุณหลานชายคนนี้ อยู่บ้านเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวของ
ไม่เห็นยากเลย
นะครับก็จริงๆแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง
ไม่อยากทักโอ้โหไม่น่าทักเลยยาก
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยมีอาการทางสมองอยู่ด้วยนะครับ
ยังไงก็ง่ายกับเราอยู่ดีแหละ
รถชนแล้วก็ไฟลุกไหม้
เพราะเราเล่นเป็นไงเราถนัด
ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากรถได้แล้วก็ตัวคุณตาเองก็สามารถช่วยหลานออกมาได้แล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยนะว่าครอบครัวของผู้ตายเนี่ยฐานะยากจนมากไม่มีเงินในการจัดงานศพนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีเงินจากกิจของหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านที่จะให้การช่วยเหลือนะครับจนทำให้สามารถที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพได้ทีนี้
มา
ครอบครัวเนี่ยของคุณตาก็จะเหลือคุณตากับคุณยายเนาะ คือทั้งคู่เนี่ยก็ค่อนข้างจะอายุมากแล้วนะครับคุณตาก็80กว่าแล้วคุณยายก็โอ้โหจะ80แล้วนะครับทีนี้
กดค้างไว้
สอบถามทางชาวบ้านเนี่ยคุณชาวบ้านก็บอกโอ้ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงดีเพราะว่าชาวบ้านก็ยากจนเหมือนกัน
เท่ดีเท่ดีกดค้างไว้เท่
นะครับต่างคนต่างก็ต้องดูแลตัวเองทีนี้ก็ต้องให้หน่วยงานนะครับเข้าไปดูแลชีวิตของคุณตาคุณยายด้วยนะฮะ
อ่ะฮะ ยังไม่จบอีก น่าไม่กล้าหรอก ว้าว <laughs> ท่านี้น่ารักกว่าถ้ากดค้างหน้าบอลเฟน ลูกศรซ้ายตอนบอลเฟนกดอย่างน่ารักเลย เสียงน้องก็เพราะดีนะเสียงน้องฮักกี้วิกกี้ น่ารักดี <laughs> มีตุ้งตุ้งนี้ด้วยโคตรน่ารักเลย ผมเห็นว่ามันมีเวอร์ชันไมนัสด้วยนะไมนัสผมว่าผมไม่น่าจะได้เล่นนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ